สวัสดีครับพายเมชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่บนที่หน้างานทองหล่อนะครับ วันนี้ก็มาทำการย้าย ก้อนน้ำหนักนะครับคนย้ายก้อนน้ำหนักนะครับผม ไป ที่ทางอุดมสุขนะครับผม ทางอุดมสุขบางนานู่นนะครับ ผมก็ยังไม่เคยไปนะครับผมหน้างานนะครับผม นี่ก็ทำงานจนมืดเลยนะครับผมก็เพิ่งยกก้อนน้ำหนักใส่ท้ายเทรลเลอร์ไปเรียบร้อยตะกี้กำลัง lashing ครับเนี่ย นี่ก็อยู่ท่ามกลางโรงแรมหรูนะครับผม บรรยากาศตอนค่ำๆเกือบสองทุ่มนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ คันนี้เป็นคันสุดท้ายพอแค่นี้ก่อนนะครับผม เริ่มดึกแล้วนะครับ ทุ่มสองทุ่มแล้วก็ กลัวว่าจะรบกวน ชาวโรงแรมทั้งหลายนะครับผม นี่นะครับผม ผมก็ เก็บของนะครับเตรียมตัวกลับบ้านครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสายอาชีพครับค่ำมืดก็ต้องอยู่นะครับผม โอเคครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมเก็บของกลับบ้านก่อนครับ สวัสดีโชคดีครับ